สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง พบกับคุณครูก้อยคุณครูละออทิพย์กุกุลทศอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์เรายังคงอยู่ในหน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบกันค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะ รู้กันไหมคะว่าคำว่าพระราชกรณียกิจหมายถึงอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ พระราชกรณียกิจหมายถึงสิ่งที่พระมหากษัตริย์ทรงทำเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยค่ะ พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชทรัพย์ ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารหกแห่ง ทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์ พระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย เช่น คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ พระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระองค์ทรงโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ เพื่อให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยในถิ่นทุรกันดารค่ะ พระราชกรณียกิจด้านการกีฬา ทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดงานกิจกรรมปั่นจักรยาน ไบค์อุ่นไอรัก ในงานอุ่นไอรัก คลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ทรงพระราชทานเสื้อสำหรับใส่ปั่นจักรยานและน้ำดื่มพระราชทานให้กับประชาชนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในหลวงรัชกาลที่สิบทรงมีพระเมตตาให้กับปวงชนชาวไทยของเรามากแค่ไหน เราจึงต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ด้วยการแสดงความจงรักภักดี เราไปดูกันค่ะว่าการแสดงความจงรักภักดีมีอะไรบ้าง การแสดงความจงรักภักดีที่เด็กๆสามารถทำได้ เช่นนะคะ แสดงความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ การยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ การร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ แสดงความจงรักภักดี เช่น จุดเทียนชัยถวายพระพร การลงนามถวายพระพรค่ะ ภาระงานของเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูมีรูปดอกไม้ให้หนึ่งรูป เด็กๆลองดูสิคะ ว่าจำได้ไหมคะ ดอกอะไรเอ่ย อ่า ใช่เลยค่ะ ดอกรวงผึ้ง เป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบค่ะ คุณครูให้เด็กๆสร้างสรรค์ผลงานได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ไม่ว่าจะระบายสี หรือนำกระดาษสีเหลืองมาฉีกปะติดลงไปก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วมาลุ้นกันค่ะว่าสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรดีนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย